สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่านครับสำหรับในตอนนี้ ผมก็จะมา แนะนำวิธีการลดต้นทุนแบบง่ายๆด้วยต้นทุนเพียงแค่ สิบสอง บาทครับสามารถประหยัดอาหารไก่ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเทคนิควิธีการนี้เกิดจากการที่ผมได้ไปพูดคุยกับลุงซิมโอนนะครับซึ่ง ผมคิดว่าคนที่เลี้ยงไก่ประดู่หางดำทุกคน น่าจะรู้จักลุงซิมโอนครับเนื่องจากแกเป็นคนที่จุดประกายไก่ประดู่หางดำทำให้ประดู่หางดำเชียงใหม่นั้นดังไปทั่วนั่นเองครับด้วย มีนักวิชาการท่านหนึ่งแนะนำว่าเขาได้ดู เทคนิคจากต่างประเทศนะครับโดยการใช้ซี่ลวด เข้ามาใส่ในถาดอาหารไก่แล้วจะช่วยให้ไก่ เวลาทานอาหารไม่สะบัดหน้าหรือทำให้อาหารตกจากถาดช่วยให้ประหยัดอาหารปริมาณอาหารไก่ที่ตกต่อวันนั้นก็มีจำนวนพอสมควรครับเดี๋ยวดูดูตามคลิปวิดีโอนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเราใส่ซี่ลวดนั้นไก่เอาหน้าเข้าไปแล้วเขาจะไม่สะบัดหรือทำให้อาหารหลุดตกแบบ อีกตัวอย่างหนึ่งซึ่ง เวลาไม่มีซี่ลวด อาหารมันจะหลุดออกมาจากถาดได้ยังไงอันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งใช้ได้ผลมากผมอพอผมได้ไปพูดคุยกับแกแล้วก็ลองเอามาใช้ครับก็ซึ่งก็ได้ผลทำให้ผมประหยัดอาหารไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับหรือว่าจะใส่อาหารให้ไก่เท่าเดิมก็ได้ครับแต่ว่าตอนเช้ามา มีอาหารเหลือเราก็ต้องลดอาหารไปเพื่อประหยัดคอสต้นทุนของเราไปนั่นเองครับจะช่วย พี่ๆเพื่อนๆเกษตรกรได้เป็นอย่างมากครับ มาดูกันชัดๆอีกนิดนะครับมาเปรียบเทียบระหว่าง ดูนะครับอันนี้ถาดที่ ไม่ใส่ซี่ลวดนะครับว่าไก่เขาจะสะบัดหน้าหรือว่ามีวิธีกินแล้วอาหารตกแบบไหนนั่นไงครับ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่ไก่ใส่ซี่ลวดนะครับอันนี้ใส่ซี่ลวดบน ถาดอาหารเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าจะช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆประหยัดต้นทุนค่าอาหารไปได้อีกเยอะครับและที่สำคัญครับการที่อาหารตกลงบนพื้นนั้นนั่นหมายความว่าแน่นอนครับก็จะทำให้ เกิดสิ่งไม่พึงประสงค์นะครับกลิ่นหมักหมมถ้าเกิดไม่มีการบริหารจัดการที่ดีในการ พ่น อี เอ็ม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็จะทำให้เกิดกลิ่นขึ้นมาก็ทำให้ไก่ไม่สบายนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราสามารถลดตรงนี้ลงไปได้ก็ ไม่ใช่แค่เรื่องการประหยัดก็จะส่งผลไปถึงเรื่องสุขภาพของไก่ด้วยครับก็มาดูวิธีทำกันนะครับ นี่ครับสิ่งที่เราต้องใช้ ใช้ตะปูก็ได้นะครับ หรือว่าใช้น็อตก็ได้ครับ สกรูยิงเข้าไป ระยะห่าง ระหว่างตัวยึดนะครับ ตะปู หรือน็อตยึดก็อยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถซื้อเส้นลวดนี้ได้ เขาเรียกว่าเส้นลวดยึดฝ้าเพดานนะครับ เส้นละ สิบสอง บาทเท่านั้นครับผม สามารถหาซื้อได้ใกล้บ้านนะครับ หรือว่าเราจะใช้เส้นลวด อุปกรณ์อื่นๆดัดแปลงเอาก็ได้ครับ ซึ่งขนาดของเส้นลวดอันนี้ผมได้มาอยู่ที่ สอง เมตร แล้ว พอเราดัดเสร็จปุ๊บ มันก็พอดีกับถาดของไก่ใหญ่พอดีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลวดที่เราดัด แล้วเราก็นำไปใส่ บนถาดให้อาหารไก่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกด Subscribe หรือติดตามในช่อง YouTube และช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ